สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายปัชญาวสินกุล เลขที่ 11 ชั้นม.2/1 โรงเรียน Pakphanang
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายตาสิรินกุล เลขที่ 7 ม.2/1 โรงเรียน Pakphanang วันนี้เราจะมาอธิบายและยกตัวอย่าง เรื่องเส้นขนาน หมวดคณิตศาสตร์ของครูภักพิสารแทนศรี
เส้นขนานคือเส้นตรงสองเส้นที่มีมุมภายในอยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด มีขนาด 180 องศา ขนานคือเส้นตรงสองเส้นที่อยู่บนระนาบเดียวกันขนานกันก็ต่อเมื่อเส้นตรงสองเส้นนั้นไม่ตัดกัน เช่น เส้นตรงสองเส้นนี้มันขนานกันไปเรื่อยๆ เลยเรียกว่าเส้นขนาน แต่ถ้าเส้นตรงสองเส้นนี้ตัดกัน ก็จะไม่ขนาน อย่างเช่นอันนี้เราจะเห็นได้ว่า AB ขนานกับ CD ซึ่งเราอาจจะเขียนเป็น AB ขนานกับ CD หรือ CD ขนานกับ AB ก็ได้ โดยคำว่าขนาน เราจะเขียนแทนด้วยเส้นเอียงๆสองเส้นติดกัน เช่น AB ขนานกับ CD หรือ CD ขนานกับ AB เราสามารถกล่าวว่าส่วนของเส้นตรงหรือรังสีขนานกัน เมื่อส่วนของเส้นตรงหรือรังสีนั้นเป็นส่วนหนึ่งของเส้นตรงที่ขนานกัน เช่น AB ขนานกับ CD และ EF ขนานกับ GH ในการเขียนรูปเส้นตรง ส่วนของเส้นตรงหรือรังสีที่ขนานกันอาจใช้ลูกศรที่แสดงเส้นขนานกันดังตัวอย่าง AB ขนานกับ CD และ BC ขนานกับ DE
ตัวอย่างข้อที่ 1 จะสังเกตได้ว่ามันคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้ 180 องศา ซึ่ง 117 บวก 63 จะเท่ากับ 180 จะสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นี้ขนานกัน ตัวอย่างข้อที่ 2 จะสังเกตได้ว่า ข้อนี้เป็นมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งมุมภายในที่อยู่ข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้ 180 องศา ซึ่ง 134 บวก 47 จะเท่ากับ 181 จะสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นี้ไม่ขนานกัน ตัวอย่างข้อที่ 3 จะสังเกตได้ว่ามันคือมุมภายนอกมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ที่ไม่ใช่มุมประชิด จะมีขนาดเท่ากัน จะสังเกตได้ว่ามุมภายนอกมีขนาด 91 องศา ส่วนมุมภายในมีขนาด 90 องศา จะสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นี้ไม่ขนานกัน ตัวอย่างข้อที่ 4 จะสังเกตได้ว่ามันคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้ 180 องศา ซึ่ง 124 บวก 56 จะเท่ากับ 180 องศา จะสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นี้ขนานกัน ตัวอย่างข้อที่ 5 จะสังเกตได้ว่ามันคือมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัด ซึ่งมุมภายในที่อยู่บนข้างเดียวกันของเส้นตัดจะรวมกันได้ 180 องศา ซึ่ง 92 บวก 90 จะเท่ากับ 182 จะสรุปได้ว่าเส้นตรงคู่นี้ไม่ขนานกัน